จัดโปรเดือดเดือดให้แล้วนะครับ โปรเดือน 7 ครับจำนวนจำกัดนะครับจำนวนจำกัดนะครับ กับชุดเบสหน้าดินนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำเริ่มมาแล้วครับ ลูกค้าเริ่มเข้าเขื่อนนะครับ ไปเฝ้ายี่สกไปเฝ้ารถถังนะครับโอ้ไซส์นี่ไซส์10 up up นะครับไซส์10 up up ครับแล้วปลานิลเขื่อนช่วงนี้นี่คือไซส์โลแบบไซส์โบเลยนะครับไซส์โลขึ้นเลยนะครับ ก็ใครมองหาชุดเบสหน้าดินราคาไม่แพงครับ วันนี้ร้านหทัยจัดให้อีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่า เอาไป ขาดทุนแล้วกันนะครับขาดทุนแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูราคาว่าขาดทุนยังไงนะครับ แต่อยากจะจัดนะครับ จัดให้แค่ขนาดละ 20 ชุดเท่านั้นนะครับ จัดให้แค่ขนาดละ 20 ชุดเท่านั้นนะครับ อารมณ์เหมือนซื้อรอกแถมคันเลยนะครับ อารมณ์เหมือนซื้อรอกแถมคันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่ให้ดูความสวยก่อน คันตัวนี้นะครับจะเป็นคันนะครับจากค่ายแชมเปี้ยนนะครับ ตัว Super Power นะครับ ด้ามของเขาก็จะเป็นด้ามไม้ก๊อกเคลือบนะครับ ขัดเงามาสวยๆเลยนะครับ ใส่ตูดสี anodize มานะครับ หรือสีไทเทเนียมมานะครับโคตรสวยแล้วก็พันดิ้น นะครับ พันดิ้นเป็นดิ้นแบบ แดงเหลืองเขียวนะเอาใจวัยรุ่นนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบสีจี๊ดจี๊ดสีจี๊ดจี๊ดนะครับ และยิ่งมันมาคู่กับรอกโมโม่นะครับ คู่กับรอก V b a t Momo ครับรอกกระแสเดือดนะครับรอกเบสกระแสเดือดที่คุ้มที่สุดตอนนี้นะครับโอ้โหมันโคตรเกิดมาคู่กันจริงๆนี่ดู ใส่กับสีม่วงก็แจ่มเลยครับ แจ่มว้าวเลยนะครับ แต่ใส่กับสีนี้ก็สวยครับ ผมชอบมากใส่กับสีน้ำเงินนะครับ มันดูแบบเอ้ยดูแบบหรูๆอ่ะนะครับ แต่ก็แบบวัยรุ่นอยู่นะครับ ยังให้ความคอนเซ็ปต์วัยรุ่นอยู่นะครับ ท้ายแต่งด้ามก๊อปเคลือบนะครับ คันเป็น blank กราไฟต์นะครับ ก็วันนี้มาจัดโปรเบาๆครับ จัดโปรเบาๆให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย ก็เข้าใจนะครับ เศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ค่อยดีครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ แต่จะให้อยู่บ้านเหงาๆก็ยังไงอยู่นะ ออกไปตกปลาดีกว่าครับคลายเครียดคลายเครียดนะครับ วันนี้เราก็เลยมาจัดโปรเดือน 7 นะครับ เอาใจสายแม่น้ำสายเขื่อน นี่ เดี๋ยวให้ดูราคาข้างบนก่อน นี่ครับ นะโปรเดือน 7 นะครับจำกัดแค่ 20 ชุดนะ ย้ำนะครับจำกัดแค่ 20 ชุดนะครับ ชุด 8 ฟุตครับ ซื้อคันอย่างเดียวอยู่ 890 รอก 1,490 บวกค่าส่ง 150 คือชุด 8 ฟุตเนี่ยมันจะอยู่ที่ 2,530 บาท ชุด 9 ฟุตก็ไล่ขึ้นไปเลยครับ 2,630 ชุด 10 ฟุต 2,730 โอ้โห แล้วดูความสวยดิ แต่วันนี้ครับร้านหทัยจะมาจัดโปรเดือน 7 นะครับ แบบเจ็บๆให้อีกแล้วนะครับ นี่เอาไปเลย บอกได้เลยว่าขาดทุนนะครับ บอกได้เลยว่าขาดทุนครับ ชุด 8 ฟุตครับ เอาไป 1,790 บาทพอครับ 1,790 บาทพอครับ ชุด 9 ฟุตเอาไป 890 บาทครับ ชุด 10 ฟุตเอาไป 1,990 บาทเท่านั้นนะครับ 1,990 บาทเท่านั้นจาก 2,700 นะครับ จาก 2,700 ครับ โอ้โห แม่เจ้า ใครที่พลาดโปรนี้ไปผมเสียใจด้วยเลยนะครับผมเสียใจด้วยเลยนะครับ แล้วก็จับคู่กับรอกที่มาแรงที่สุดตอนนี้ครับ V-Bass Momo ผมไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้คุ้มกว่านี้แล้วครับ นี่เรียกได้ว่าเจ็บแบบจุกๆเลยนะครับ กับโปรเดือน 7 ผมเจ็บอีกแล้วครับ แต่อยากจะจัดให้นะครับ รอกมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ รอกมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับจำนวนจำกัดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทักเข้ามาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ อย่าลืมแจ้งความยาวให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าจำนวนจำกัดแค่ 20 ชุดเท่านั้นนะครับ รอกเอาสีฟ้าหรือเอาสีม่วง หมุนซ้ายหรือหมุนขวา รีบพิมพ์แจ้งด่วนๆนะครับผม